ตอนที่สามสิบแปด หวาดกลัว กู้ซีเฉียวจำได้ว่าเขาคืออินเส้าหยวนแต่ทว่าเธอไม่ได้ใส่ใจ หญิงสาวกวาดตามองไปรอบทิศเด็กผู้หญิงที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในวงแขนของชายฉกรรจ์ เขาใช้แขนอีกข้างล้มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่พยายามเข้าไปเจรจา หญิงสาวหรี่ตาลงเล็กน้อยรู้ได้ในทันทีว่ากระดูกของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหักเป็นที่เรียบร้อย ขนาดมีมือข้างเดียวยังทำได้ถึงขนาดนี้เห็นทีคงจะจัดการได้ไม่ง่าย เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อินเส้าหยวนก้าวพรวดเข้ามาพร้อมใบหน้าคร่ำเคร่ง คนร้ายเป็นใครฉันไม่รู้ แต่คาดว่าเขากำลังวางแผนทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะเธอคือคนตระกูลเซียวใช่หรือเปล่าฉันเคยได้ยินเรื่องเธอจากพี่ชายของเธอ เธอพาเพื่อนเธอลงไปก่อนตรงนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเธอ ตอนแรกเขาเห็นแค่กู้ซีเฉียวทว่าหลังจากนั้นสังเกตเห็นเซียวอวิน เขากับเซียวเฉิงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจึงจำเซียวอวินได้เป็นธรรมดา ขณะนี้บนดาดฟ้ามีคนร้ายไม่ทราบประวัติอยู่คนหนึ่งเขากลัวว่ากู้ซีเฉียวจะทำอะไรบุ่มบ่ามเป็นเหตุให้คนร้ายคลุ้มคลั่งหนักกว่าเดิม และเกรงว่าความอยากรู้อยากเห็นของเธอจะทำให้เธอไม่ยอมออกไปจากพื้นที่ จึงกำชับให้เซียวหวินเฝ้าเพื่อนสาวเอาไว้ในสายตาเขาบุตรหลานจากตระกูลดังสำคัญกว่าเด็กธรรมดา เซียวอวินชะงักงันเธอที่เป็นคนตระกูลเซียวเธอย่อมรู้จักอินเส้าหยวน ในเมืองเอ็นตระกูลเซียวถือว่าเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคนละชั้นกับตระกูลอิน คุณปู่ตระกูลอินเป็นผู้บัญชาการทหารของเมืองเอ็นเขาผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วน ไม่รู้ว่ามีลูกหลานตระกูลอินอยู่ในฝ่ายกองทัพและฝ่ายปกครองตั้งเท่าไหร่ ตระกูลอินรุ่นหลังเป็นทหารไปเสียสามรุ่นเป็นข้าราชการไปอีกสองรุ่น ฉะนั้นพวกเขาจึงเป็นผู้มีอิทธิพลในเมืองเอ็นอย่างไม่ต้องสงสัย คนพวกนี้ลึกลับต่อให้เป็นเซียวอวินหากต้องการพบคนตระกูลอินก็ยังต้องวิ่งเต้นจนเหงื่อตก ครั้งก่อนที่เธอได้พบเขาคือที่งานเลี้ยงเมื่อสามปีที่แล้วปีนั้นเป็นปีที่เขาสอบติดมหาวิทยาลัยบี ตระกูลอินจัดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆเธอตามเซียวเฉิงไปที่งาน เธอมองอินเส้าหยวนที่ถูกคนห้อมล้อมจากที่ไกลๆนึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะจำเธอได้ เรื่องนี้ธรรมดาเหลือเกิน สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจกว่านั้นคือกู้ซีเฉียวรู้จักกับอินเส้าหยวน ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่การรู้จักเพียงผิวเผินว่าแต่ทั้งคู่ไปรู้จักกันได้อย่างไร เธอลูบคางครุ่นคิดในขณะที่มองไปที่อินเส้าหยวนที่กำลังเกรี้ยวกราดใส่กู้ซีเฉียวแต่ทำอะไรไม่ได้ อินเส้าหยวนปลดเนคไทอย่างหัวเสียเขาประเมินกำลังของตัวเองและทราบดีว่าตนไม่อาจเอาชนะคนร้ายได้ เขาแจ้งตำรวจอาชญากรรมแล้วแต่เห็นที่ตำรวจอาชญากรรมก็คงเอาไม่อยู่ บางทีเขาคงต้องแจ้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพราะคนร้ายดูจะไม่ใช่คนธรรมดา กู้ซีเฉียวเธอรู้หรือเปล่าว่าที่นี่ที่ไหนอย่ามาเกะกะแถวนี้จะได้ไหม ดูเหมือนสองคนนั้นจะไม่ได้ฟังสิ่งที่ชายหนุ่มกล่าวเลยสักนิดความอดทนของอินเซาหยวนหมดลง เขาส่งสัญญาณมือให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกฝ่ายเข้าใจและหยิบปืนออกมาตามคำสั่ง ปืนนั้นเป็นปืนพิเศษที่อินเซาหยวนเตรียมไว้ให้พวกเขา ในกลุ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งหมดมีเพียงห้าคนที่มีความสามารถเท่านั้นจึงจะได้ใช้ปืนนี้ แม้แต่อินเซาหยวนยังไม่คิดว่าจะมีวันที่เขาชักอาวุธกระบอกนี้ออกมาใช้ เมื่อชายท่าทางสุภาพที่กำลังประนีประนอมกับคนร้ายสุดฤทธิ์เห็นคนอื่นๆชักปืนออกมาสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที คุณอินลูกสาวผมยังอยู่ในมือคนร้ายอยู่เลย ลูกสาวนายเหรอ อินเซาหยวนมองไปที่เขาไฟลุกโชนขับเน้นประกายในแววตาน้ำเสียงพลันเย็นเยือก ไม่เห็นหรือยังไงว่าในมือคนร้ายมีรีโมทถ้าฉันไม่ลงมือทั้งตึกนี้คงโดนระเบิดกระจุยและจะต้องมีคนตายอีกนับไม่ถ้วน แล้วจะให้แลกกับชีวิตลูกผมงั้นเหรอ ชายท่าทางสุภาพเริ่มใจเย็นลงเขามองเด็กผู้หญิงที่โดนล็อกอยู่ในวงแขนของคนร้ายน้ำตาพลันคลอเบ้า เขากำมือแน่นพยายามควบคุมสติทว่าไม่เป็นผล เขาที่ตลอดมาสามารถเจรจาต่อรองกับคนอื่นได้อย่างฉะฉานบนโต๊ะ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าคนร้ายคนนี้เขากลับทำอะไรไม่ได้เลยอีกฝ่ายไม่ทนรอฟังแม้แต่ประโยคเดียวด้วยซ้ำในวินาทีนั้นอินเซาหยวนไม่ได้สนใจเขาอีกแล้วการต้องเลือกระหว่างชีวิตคนนับพันนับหมื่นกับคนหนึ่งคนเขาเลือกได้ไม่ยาก แต่เมื่อสบเข้ากับดวงตาใสซื่อของเด็กน้อยจู่ๆใจเขาก็อ่อนยวบ นั่นก็แค่หนูน้อยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ในสมองปรากฏภาพดวงตาชัดเจนอีกคู่อินเซาหยวนหันหน้าไปจ้องกู้ซีเฉียวพร้อมกล่าวอย่างดุดัน รีบออกไปจากที่นี่ไม่งั้นฉันคงปกป้องเธอไม่ได้ เขาเคยเห็นแสนยานุภาพของอาวุธนั้นมาแล้วถึงได้สั่งให้ทุกคนถอยหลังเพื่อที่จะไม่บาดเจ็บ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะเตือนเธอหากเธอรนหาที่ตายเขาก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน ทันทีที่ได้ยินประโยคนั้นสีหน้าของเซียวอวินก็เปลี่ยนไป สายตาเฉียบคมของเธอเห็นรีโมทในมือคนร้ายเธอไม่กังขาในสิ่งที่อินเซาหยวนกล่าวเลยสักนิด เออเฉียวพวกเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่กู้ซีเฉียวคลี่ยิ้มบาง เซียวอวินรู้สึกว่าจู่ๆแขนของเธอก็ชานิ้วมือที่จับกู้ซีเฉียวค่อยๆคลายออก อะไรนะเธอ อินเซาหยวนยังกล่าวไม่ทันจบก็เห็นว่ากู้ซีเฉียวไม่ได้ยืนอยู่ที่เดิมแล้ว หญิงสาวไปโผล่อยู่ใกล้ๆคนร้ายประหนึ่งผีล่องหนคนร้ายตะลึงงันยืนนิ่งอยู่นาน กู้ซีเฉียวแค่จับข้อมือของคนร้ายเบาๆทว่าคนร้ายกลับรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลกดทับลงมาจนแขนของเขาไม่สามารถขยับได้ เมื่อเห็นสภาพการเช่นนั้นอินเซาหยวนจึงให้สัญญาณมือเพื่อบอกให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเก็บอาวุธ ระบบช่วยทำให้เขาได้สติที จากที่กู้ซีเฉียวเห็นเธอรู้ว่าคนร้ายกำลังคลุ้มคลั่งเจ้าตัวไม่รู้ว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ ติ้งหักคะแนนสองคะแนนเพื่อทำให้บุคคลเป้าหมายของภารกิจได้สติ เมื่อได้ยินเสียงระบบเธอจึงลองเริ่มเจรจากับคนร้าย ฉันเข้าใจดีว่าคุณกำลังรู้สึกแย่แต่ว่าเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวอะไรกับเด็กน้อยตัวเล็กๆวันนี้เป็นวันเกิดของเธอพ่อของเธอเลยพาเด็กน้อยคนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อมาเที่ยวเล่นที่ห้าง คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงต้องอยู่ที่โรงพยาบาล คนร้ายพลันได้สติเขามองไปที่ใบหน้าสงบนิ่งของหญิงสาวและมองไปที่แววตาใสซื่อคู่นั้นเม้มปากอย่างช่วยไม่ได้ ทำไม เพราะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว กู้ซีเฉียวลูบศีรษะเด็กน้อยน้ำเสียงอ่อนโยนจากเดิมหลายเท่า เธออาศัยอยู่กับพ่อเกรงว่านี่คงเป็นช่วงชีวิตสุดท้ายของเด็กคนนี้แล้วฉะนั้นคุณปล่อยเด็กคนนี้ไปได้หรือเปล่า คนร้ายผงะไปในช่วงสั้นๆเขาคลายมือและทรุดร่างลงกับพื้น คนส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นยังคงนิ่งงันมีเพียงพ่อของเด็กผู้หญิงที่ถลาตัวเข้ามาอุ้มลูกสาวของตัวเอง เมื่อกี้เธอไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไง อินเซาหยวนที่เพิ่งจะได้สติมองไปที่กู้ซีเฉียวด้วยแววตาสนเท่และถามสิ่งที่ทุกคนตรงนั้นสงสัย ฉันมองไม่ทัน ก็แค่เดินไป กู้ซีเฉียวตอบส่งเดช หญิงสาวไม่ได้กล่าวต่ออินเซาหยวนเค้นสมองเขาทราบดีว่าบนโลกใบนี้นอกจากคนธรรมดายังมีคนอีกจำพวกหนึ่ง เมื่อครู่เขาสงสัยว่าคนร้ายน่าจะไม่ใช่คนธรรมดา เขาไม่ได้มีพรสวรรค์เช่นนั้นตอนนี้ยังอยู่ในช่วงฝึกหัดระดับที่มีนับว่าเป็นความก้าวหน้าเฉกเช่นคนทั่วไปมิได้นับว่าเลวร้าย แต่กู้ซีเฉียวเพิ่งจะอายุไม่เท่าไหร่คนที่มีฝีมือขนาดนี้จะมีกี่คนกันนะ ไม่แน่ว่าอาจเทียบชั้นกับลูกหลานตระกูลผู้ฝึกตนในเมืองหลวงก็เป็นได้ คนที่อยู่ในระดับเดียวกับกู้ซีเฉียวใช้เวลาในการฝึกฝนแตกต่างกัน จากที่เขาเห็นคนที่ทำได้ตั้งแต่อายุสิบแปดปีก็นับว่าเก่งกาจมากแล้วซึ่งเทียบชั้นได้กับอัจฉริยะเท่านี้ก็นับว่าเหลือเชื่อมากแล้ว ส่วนตัวเขาขนาดเขามียอดปรมาจารย์คอยให้คำแนะนำเขายังใช้เวลาถึงยี่สิบปี แต่หารู้ไม่ว่ากู้ซีเฉียวไม่ได้ใช้เวลาหลักสิบปีแต่เป็นหลักเดือนต่างหาก ตอนที่สามสิบเก้า เปลวเพลิง ติ้งภารกิจสำเร็จยินดีด้วย host ได้รับสามร้อยเก้าคะแนน ติ้งมอบหมายภารกิจเสริมความแข็งแกร่งแบบสุ่มบริษัทของมู่จงซึ่งเป็นบุคคลเป้าหมายล้มละลาย ช่วยกอบกู้และฟื้นฟูธุรกิจหากภารกิจสำเร็จจะได้รับรางวัลห้าร้อยคะแนน มู่จงคือพ่อของเด็กผู้หญิงที่ถูกจับเป็นตัวประกันเมื่อครู่และตอนนี้กำลังกล่าวขอบคุณเธอไม่หยุดปาก เมื่อได้ยินระบบกล่าวเช่นนั้นดวงตาของกู้ซีเฉียวก็เป็นประกาย ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัวแต่ตอนนี้ยังไม่เหมาะจะพูดเรื่องอื่น เธอจึงขอเบอร์ติดต่อของมู่จงก่อนจะบอกให้สองพ่อลูกออกไปจากตรงนั้น อาการป่วยของเด็กน้อยไม่อาจรอช้ามู่จงลังเลอยู่เพียงไม่นานก็จากไป ในตอนนี้เขาต้องไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด แม้เธอจะช่วยคนสำเร็จแต่การทำแบบนั้นมันอันตรายเกินไป อินเซาหยวนชี้นิ้วให้คนอื่นๆจัดการสถานการณ์ตรงหน้า แต่เมื่อเห็นสีหน้าทองไม่รู้ร้อนของหญิงสาวเขาก็ได้แต่ลูบหน้าผากอย่างจนใจ ฉันรู้ว่าเธอเก่งแต่ว่า กู้ซีเฉียวคร้านจะใส่ใจชายหนุ่มเธอทำหูทวนลมและหันไปมองคนร้าย หลังจากเรื่องนี้อินเซาหยวนได้เรียนรู้อย่างหนึ่งคือห้ามดูถูกกู้ซีเฉียวเป็นอันขาด เด็กที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งตั้งแต่อายุยังน้อยกลับมีทักษะประหลาดมากมาย เขาเคยสืบประวัติของเธอทว่าไม่พบเบาะแสใดๆซึ่งแน่ใจได้ว่าคนที่คอยสอนเธออยู่เบื้องหลังต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน ทุกคนถอยไป เสียงใสดังขึ้นกระทันหัน กู้ซีเฉียวยืนอยู่ต่อหน้าคนร้ายสีหน้าตึงเครียดเธอยกมือบอกให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถอยออกไป หญิงสาวรีตาลงเล็กน้อย ระบบเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆเขาถึงมีไฟไม่ท่วมตัวแบบนั้น หรือว่าจะเป็นเปลวเพลิงสีน้ำเงิน ติ้งขอบเขตอำนาจของ host ไม่เพียงพอ บอกมาว่าไฟนี้ดับได้หรือเปล่า กู้ซีเฉียวมองไปที่เปลวเพลิงที่กำลังลุกโชนซีเมนต์บนพื้นเริ่มหลอมละลายทีละน้อยในใจหวาดหวั่นเกินบรรยายนี่มันไฟอะไรกันแน่ ตามหลักแล้วไม่สามารถดับได้เฉียวเหมยเหรินระดับของคุณยังต่ำเกินไป แต่อย่าเพิ่งท้อการที่ฝึกฝนมาได้ถึงขั้นนี้ภายในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนก็นับว่าเก่งมากแล้ว ยังไม่พอยังห่างไกลมือทั้งสองของกู้ซีเฉียวกำแน่น อินเซาหยวนลองขยับเข้าไปใกล้คนร้ายแต่เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงลิบ ทำให้เข้าไปใกล้ได้เพียงไม่นานก็ต้องถอยออกมา ส่วนกู้ซีเฉียวยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เก่าชายหนุ่มเอ่ยถามอย่างอดไม่ได้ นี่มันอะไร ฉันก็ไม่รู้รอพี่เจียงมา กู้ซีเฉียวสูดลมหายใจเข้าลึกๆขณะที่ระบบตรวจพบเปลวไฟมันได้แจ้งเตือนไปยังเจียงซูเสวียน เดี๋ยวนะเธอมั่นใจหรือว่าพี่เขาจะมา อินเซาหยวนขมวดคิ้ว ตอนนี้เขากำลังยุ่งไม่น่าจะปลีกตัวมาได้ ยังไม่ทันสิ้นประโยคกู้ซีเฉียวก็หันไปมองอีกด้านหนึ่ง แสงแดดสีทองอาบลงมาบนร่างของเธอแพรขนตาที่ปรกลงมาเกิดเป็นวงเงา ริมฝีปากสีเปลือกพิษเม้มลงเล็กน้อยงามสง่าราวต้องมน อินเซาหยวนชะงักนิ่งไปก่อนจะมองตามไปทางนั้น เงาร่างเยื้องกลายเข้ามาใกล้โครงร่างสีครามอ่อนจางกระจ่างชัดขึ้นเรื่อยๆมือข้างซ้ายถือเสื้อคลุมสีดำร่างสูงโปร่ง เครื่องหน้าคมชัดราวกับนักดาบคิ้วและดวงตาเจือไปด้วยความเย็นชาและสูงสัก ฝีเท้าพลันหยุดนิ่งแววตาล้ำลึกสอดส่ายไปรอบทิศในตาสีนิลเย็นเยือกเสียยิ่งกว่าความเย็นของน้ำแข็ง ใครก็ตามที่เห็นสายตาคู่นั้นเป็นต้องก้มศีรษะหลบตา สายตาเคลื่อนไปหยุดอยู่ที่เปลวเพลิงแปลกประหลาดเจียงซูเสวียนมองไปที่อินเซาหยวน อินเซาหยวนเพิ่งจะได้สติรีบส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยออกไปจากตรงนั้น บนดาดฟ้าเหลือเพียงร่างคนที่ยังมีไฟท่วมตัวกับคนอีกสี่คนเจียงซูเสวียนเดินเข้าไปใกล้ๆยกมือขึ้นเล็กน้อย เปลวเพลิงไหววูบสองสามหนก่อนจะมอดไปกู้ซีเฉียวยืนอยู่ใกล้เขามากที่สุด เธอรับรู้ได้ถึงไอเย็นที่พุ่งมาปะทะร่างเป็นความรู้สึกราวกับจิตวิญญาณของเธอกำลังถูกแช่แข็งเท้าของหญิงสาวพลันก้าวถอยเล็กน้อย สิ่งที่กู้ซีเฉียวไม่เห็นคือหลังจากนั้นร่างของคนร้ายมีกลุ่มหมอกสีดำพวยพุ่งพุ่ง ออกจากร่างกายก่อนจะจางหายไปกับอากาศ ระบบในพื้นที่เสมือนจริงเผยสีหน้าคร่ำเคร่ง อินเซาหยวนถอยห่างออกไปหลายก้าวสายตาจดจ้องไปที่ชั้นน้ำแข็งที่ห่อหุ้มร่างของคนร้ายด้วยความหวาดผวา พี่เจียง รอจนอุณหภูมิเริ่มกลับมาเป็นปกติเขาถึงค่อยๆเดินเข้ามาหาเจียงซูเสวียน ก่อนหน้านี้เขาพยายามโทรหาอีกฝ่ายหลายสายแต่โทรไม่ติด ดังนั้นเมื่อเห็นชายหนุ่มโผล่มาตอนนี้เขาจึงได้แต่ยืนอึ้งนี่คนอย่างคุณพี่เจียงว่างมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ จัดการที่เหลือต่อเองแล้วกัน เจียงซูเสวียนมองไปที่เด็กหนุ่มด้วยใบหน้าเรียบเฉยก่อนจะหันไปหากู้ซีเฉียว สอบเสร็จแล้วเหรอ เขาสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบส่วนกู้ซีเฉียวเขย่งจนสุดเท้ายังสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสอง ทั้งคู่สูงห่างกันเกือบสามสิบเซนติเมตร ทุกครั้งที่เจียงซูเสวียนคุยกับเธอเขาจะค้อมตัวและโน้มศีรษะลงมาใกล้ หญิงสาวมองไปที่คนร้ายชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจแผ่วเบา พักกลางวันตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสอบเข้าจะไม่มีวันหยุดแล้วว่าแต่พี่มาถึงเร็วมากเลยนี่ เด็กสาวเงยหน้าเล็กน้อยขอบเส้นในตาสีขาวดำเนียนเรียบคมชัดราวกับบรรจงวาดด้วยปลายพู่กันแหลมเล็ก เจียงซูเสวียนตอบรับสั้นๆก่อนจะส่งกุญแจรถให้หญิงสาว รถจอดอยู่ข้างล่างลงไปรอฉันในรถ กู้ซีเฉียวตอบรับพลางรับกุญแจรถมาและลากเซียวอวินที่ยังยืนอึ้งให้เดินออกไป เซียวอวินไม่ใช่พวกปากไม่มีหูรูดโดยปกติแล้วเธอมักจะขมวดคิ้วเล็กน้อยใบหน้าเย็นชาแทบไม่เคยสื่ออารมณ์ใด ลักษณะท่าทางไม่ต่างอะไรจากหญิงสูงศักดิ์ แต่ทว่าตอนนี้เธอแอบชำเลืองมองกู้ซีเฉียวเป็นครั้งคราวอึกอักลังเลไม่ยอมพูด กระทั่งกู้ซีเฉียวเริ่มทนไม่ไหวเธอชำเลืองมองไปที่เพื่อน อยากจะถามอะไร ฉันก็แค่สงสัย เซียวอวินสอดมือเข้าไปกระเป๋าคิ้วยังคงขมวดมุ่น ฉันไม่ค่อยรู้จักอินเซาหยวนเท่าไหร่แต่เคยได้ยินพี่เล่าว่าเขาเป็นพวกไม่ปกติ มีดาราหญิงหลายคนตกเป็นของเล่นของเขาเบื้องหลังของตระกูลอินออกจะซับซ้อนเธอระวังไว้หน่อยก็ดี เธอไม่ได้เอ่ยถึงเจียงซูเสวียนสาเหตุแรกคือเธอไม่รู้ว่าเจียงซูเสวียนเป็นใคร สาเหตุที่สองคือหากเทียบกับอินเซาหยวนเจียงซูเสวียนดูตรงไปตรงมากว่ามากและปกติแล้วกู้ซีเฉียวก็รอบคอบมากกว่าเธอ เธอเชื่อว่ากู้ซีเฉียวรู้ว่าควรทำเช่นไร ฉันเองก็ไม่ได้สนิทกับเขาหรอกแต่ถ้าเธอมีโอกาสก็ลองสังเกตใบหูของเขาดูสิ หูของเขามีเลือดฝาดชัดเจนรูหูกว้างกลมมนไม่เหลี่ยมตามแบบฉบับหูกวางคนประเภทนี้ให้ความสำคัญกับมิตรภาพเป็นที่สุดไม่ใช่พวกมีวาระซ่อนเร้น ฉะนั้นอย่ามองเขาในแง่ร้ายนักเลย กู้ซีเฉียวเดินพลางอธิบายเกร็ดความรู้ เซียวอวินมองมาที่หญิงสาวไม่เกริ่นกล่าวเมื่อกลับลงมาถึงชั้นสองก็จัดการซื้อชุดกระโปรงสีขาวลายดอกให้เรียบร้อย ทันทีที่ออกมาจากประตูห้างกู้ซีเฉียวเห็นรถบูกติจอดอยู่ที่ริมถนน เธอชำเลืองไปมองเซียวอวินเซียวอวินเข้าใจในทันที โอเคคนขับรถของฉันก็มาถึงแล้วเหมือนกัน ตอนแรกวันนี้ว่าจะชวนเธอไปกินข้าวที่บ้านแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คงจะไม่สะดวกสินะ ครั้งหน้าก็แล้วกัน กู้ซีเฉียวส่งยิ้ม เซียวอวินพยักหน้าก่อนจะยัดถุงที่ใส่ชุดกระโปรงสีขาวลายดอกใส่มือกู้ซีเฉียวแล้วจึงกระโดดขึ้นรถคันสีขาวที่มาจอดเทียบท่าข้างๆกู้ซีเฉียวมองถุงในมือและเงยหน้ามองทิศที่รถคันสีขาวแล่นออกไป หญิงสาวพูดไม่ออกนี่ให้ฉันงั้นเหรอ เธอยืนมีความสุขอยู่ตรงนั้นชั่วครู่ก่อนจะเดินไปเปิดรถของเจียงซูเสวียน และขึ้นไปนั่งตรงที่นั่งคนขับคาดว่าอีกพักใหญ่เขาถึงจะกลับลงมา เธอจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาต่อสายไปหามู่จงเสียงรอสายดังไม่นานก็มีคนรับ เมื่อรับสายของกู้ซีเฉียวมู่จงก็ประหลาดใจอย่างยิ่งยวดทั้งคู่สนทนากันอยู่พักหนึ่งชายหนุ่มงุนงงไปหมด คุณกู้บริษัทของผมล้มลายไปตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนกระแสเงินสดไม่เพียงพอสำหรับอุ้มกิจการในแต่ละวัน อาการป่วยของถงถงก็รอไม่ได้ผมเลยตั้งใจว่าจะเอาบริษัทไปจำนองกับธนาคาร ตอนที่สี่สิบ เธอที่เขาไม่เคยรู้จัก บริษัทของคุณตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วคนฉลาดที่ไหนจะยอมจ่ายเพื่อแลกธุรกิจแบบนี้กัน กู้ซีเฉียวทาบมือบนกระจกหน้าต่างเธอหัวเราะแผ่วเบาระลอกคลื่นว่าผ่านในตาใสน้ำเสียงพลันเปลี่ยนเป็นหนักแน่น มู่จงทำบริษัทออนไลน์แต่เพราะก่อนหน้านี้เขามัวแต่สารวนอยู่กับมู่จยาถงลูกสาวที่กำลังป่วยหนัก จึงถูกขโมยความลับทางธุรกิจและเกมที่เพิ่งพัฒนาเสร็จหมาดๆไปโดยอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมาย เป็นเหตุให้บริษัทของเขาล้มละลายในชั่วข้ามคืน ประกอบกับการชักจูงของคู่ต่อสู้วิศวกรเก่งๆของบริษัทหลายคนรวมถึงเหล่าผู้บริหารระดับสูงจึงถูกซื้อตัวไป สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่มีเพียงความเน่าเฟะยุ่งเหยิง จำนองงั้นเหรือใครเขาจะเอา ระบบถือเป็นเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก ซึ่งได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ให้กู้ซีเฉียวเรียบร้อยแล้วเธอจึงรู้ว่าควรทำอย่างไร ฉะนั้นแล้วคุณต้องเชื่อฉันแล้วคุณจะไม่ลำบาก ในช่วงที่ชีวิตสิ้นหวังถึงขีดสุดมนุษย์จะไขว่คว้าขอนไม้ที่ลอยมา ประกอบกับอภินิหารที่กู้ซีเฉียวสำแดงขณะที่อยู่บนดาดฟ้าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา สุดท้ายมู่จงจึงตัดสินใจเชื่อหญิงสาวทั้งคู่นัดพบกันเพื่อหารือเรื่องนี้อีกครั้งในภายหลัง เจียงซูเสวียนที่เดินออกมาจากประตูห้างสรรพสินค้ามองไปที่คนที่นั่งอยู่ในรถ เขาหยุดยืนรออยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเธอวางสายแล้วจึงเดินมาที่รถ เพื่อนให้มาเหรอ เขาหมุนกุญแจพลางชำเลืองมองไปที่ถุงกระดาษในมือหญิงสาว กู้ซีเฉียวมองไปที่ถุงใบนั้นพลางตอบเสียงสูง เซียวอวินที่นั่งโต๊ะติดกันให้มาหมายถึงเพื่อนผู้หญิงคนเมื่อกี้ ท่าทางของเธอแลดูมีความสุขเจียงซูเสวียนอดคิดถึงครั้งที่เขาซื้อสมุดภาพให้เธอไม่ได้ ตอนนั้นเธอก็แสดงท่าทีเช่นนี้ เวลาได้ของขวัญมันมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ สิ้นคำมือของเขาก็ชะงักนิ่งเวลาได้ของขวัญคนรับย่อมต้องดีใจเป็นธรรมดา แต่ไม่เคยเห็นใครมีความสุขเท่าเธอมาก่อน แต่เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ช่วงที่ผ่านมาเขาก็พอจะเข้าใจตอนที่เธออยู่ที่ตระกูลกู้คงลำบากเอาเรื่องใช่หรือเปล่า มีใครในตระกูลกู้เอาใจใส่เธอบ้างแล้วใครในบ้านนั้นจะให้ของขวัญเธอ นั่นเป็นสาเหตุที่เวลาที่ได้รับของขวัญเธอถึงได้ตื่นเต้นขนาดนี้ ตอนวันเกิดหลานสาวของเขาเธอได้รับของขวัญมากมายถึงขนาดที่ต้องเก็บไว้ในโกดัง เธอไม่เคยแกะกล่องของขวัญออกมาดูเลยสักครั้งเมื่อเอาเรื่องราวของทั้งสองมาเทียบกันก็เข้าใจง่ายขึ้น เมื่อคิดได้ดังนั้นแววตาของเจียงซูเสวียนก็ลุ่มลึกขึ้นกว่าเดิม รถยนต์ขับตรงไปที่วิลล่าป้าจางยกซุปตุ๋นมาให้กู้ซีเฉียวเป็นอันดับแรก กู้ซีเฉียวกลั้นใจดื่มประหนึ่งดื่มยาพิษท่าทางของหญิงสาวทำให้ชายหนุ่มเม้มปากกลั้นขำอารมณ์ของเขาผ่อนคลายลงแล้ว ป้าจางรับชามเปล่าไป หมู่นี้สีหน้าของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะซุปนี้มีประโยชน์จริงๆอืมถ้างั้นต่อไปนี้คงต้องให้ดื่มทุกวันแล้วล่ะค่ะ สาเหตุที่สีหน้าของเธอดีขึ้นกว่าก่อนเป็นเพราะวิทยายุทธโบราณเริ่มประสบความสำเร็จบ้างแล้ว แต่เธอจะบอกความจริงได้หรือกู้สีเฉียวไม่อาจปฏิเสธน้ำใจของอีกฝ่ายทำได้เพียงกลั้นใจดื่มไปเท่านั้น ป้าจางป้าไม่ได้เปลี่ยนยานี่ เปล่าค่ะฉันไปถามหมอแผนจีนมาแล้วค่ะเขาบอกว่าต้องใส่ยาชนิดนั้นด้วยผลลัพธ์ถึงจะดี ป้าจางเผยสีหน้าจริงจัง กู้ซีเฉียว นี่คงนับว่าเป็นความรับผิดชอบอันแสนหวาน ก่อนหน้านี้ต่อให้เธออยากดื่มแต่กลับไม่มีโอกาสได้ดื่มเมื่อคิดได้ดังนั้นเธอก็รู้สึกสบายใจขึ้น วันรุ่งขึ้นหลังจากวิ่งออกกำลังกายยามเช้าแล้วกู้ซีเฉียวก็แบกเป้ใบน้อยเตรียมไปโรงเรียน เจียงซูเสวียนขับรถไปส่งเธออันที่จริงช่วงนี้เขาขับรถไปส่งเธอที่โรงเรียนแทบทุกวัน กู้ซีเฉียวขอลงก่อนจะถึงหน้าประตูโรงเรียนเมื่อเห็นว่ารถของชายหนุ่มขับออกไปแล้ว เธอจึงสะพายเป้สอดมือเข้าไปในกระเป๋าแล้วเดินเข้าโรงเรียน เมื่ออูหงเหวินเห็นเธอก็รีบวิ่งตามมาตบบ่าหญิงสาวเบาๆกู้ซีเฉียวรู้แต่แรกว่าเป็นเขาเพราะถ้ามีใครกล้าตบบ่าเธอเธอคงหักข้อมืออีกฝ่ายไปแล้ว ทั้งคู่เดินเข้าไปในประตูโรงเรียนปากของอูหงเหวินยังคาบแก้วน้ำเต้าหู้พลางชวนคุย เรื่องส่วนใหญ่เป็นเรื่องการสอบที่ผ่านมาอูหงเหวินบอกว่าตอนนี้คะแนนออกแล้ว เมื่อคืนครูประจำชั้นมัธยมหกได้รวบรวมคะแนนและจัดอันดับเรียบร้อยแล้ว คะแนนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมหก มันเป็นเหมือนต้นน้ำสายหลักบนเส้นทางชีวิตระหว่างทางทุกคนล้วนพูดคุยเรื่องการสอบ คนที่สอบได้คะแนนสูงสุดคงจะเป็นเจ้าหุ่นยนต์นั่น อูหงเหวินจัดการน้ำเต้าหู้จนเกลี้ยงแล้วจึงโยนแก้วลงขยะแต่แก้วนั้นกระแทกเข้ากับขอบถังขยะก่อนจะกลิ้งลงบนพื้นข้างๆกู้ซีเฉียวมองไปที่เขานิ่งๆอูหงเหวินลูบจมูกก่อนจะเดินไปหยิบแก้วขึ้นมาทิ้ง เธอกล่าวถามด้วยความสงสัย เจ้าหุ่นยนต์ เมื่อต้องเอ่ยถึงชื่อนี้อูหงเหวินกัดฟันพลางกล่าว ก็ลั่วเหวินหลังไงฉันกับเขาเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลายแต่เจ้านั่นครองที่หนึ่งมาตลอด เขาได้คะแนนเต็มทุกวิชายกเว้นวิชาทักษะภาษาพวกเราก็เลยเรียกเขาว่าหุ่นยนต์ทำข้อสอบ แต่ยังดีที่แม้เขาจะมีคะแนนสอบโดดเด่นทว่าเป็นคนเงียบๆรักสันโดษไม่ชอบสุงสิงเขาไม่คบเพื่อนในห้อง ได้ยินมาว่าเขาอาศัยอยู่ในตรอกรกๆนั่นมีหลายคนเคยเห็นเขาอยู่กับพวกอันธพาล ฉะนั้นเด็กนักเรียนคนอื่นๆจึงพยายามอยู่ให้ห่างจากเขา อูหงเหวินดูมีความแค้นส่วนตัวกับลั่วเหวินหลังแต่เพราะคะแนนของอีกฝ่ายดีกว่าเขาทุกวิชา ฉะนั้นไม่ว่าจะแค้นฝั่งหุ่นแค่ไหนสุดท้ายก็ทำได้เพียงพูดระบายออกไปเท่านั้น ทั้งคู่เดินคุยกันไปตลอดทาง ไม่คิดว่าจะบังเอิญเจอจงหยิงซือตรงหน้าบันไดเขาถือกระดานวาดรูปเดินลงบันไดมาด้วยใบหน้าย่ำแย่ ความคับข้องใจตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนทำให้ทั้งคู่ไม่สบอารมณ์ยามพบหน้ากันทว่าใบหน้าของกู้ซีเฉียวยังคงเรียบเฉยไม่แยแส เธอกล่าวลากับอูหงเหวินก่อนจะเดินขึ้นตึกไป วันนี้เธอสวมกระโปรงสีขาวที่เซียวหวินซื้อให้สีขาวของกระโปรงขับเน้นผิวเนียนใสของเธอให้ดูเด่นขึ้น เรือนผมสีเข้มทิ้งตัวลงด้านหลังราวกับน้ำตกอากับกิริยายามที่เธอก้มหน้าหรือเม้มปากยังดูงามสะดุดตา จงหยงซือยังคงยืนนิ่งอยู่บนบันไดเขาสวมเสื้อยืดแขนสั้นรับรู้ได้ถึงปลายผมที่ปลิวมาโดนแขน ชายหนุ่มที่เคยร่าเริงกลับเงียบขรึมลงภายในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน เขาในตอนนั้นไม่เชื่อสิ่งที่นักข่าวรายงานเหมือนกับหลายๆคนและเขาไม่เชื่อว่ากู้ซีจินจะเป็นคนเช่นนั้น เขาจึงหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตคลิปวิดีโอมากมายทำให้เขาตระหนักได้ว่าเขาไม่รู้จักกู้ซีเฉียวเลยสักนิด มีทั้งวิดีโอขณะที่เธอช่วยเด็กผู้ชายเธอให้อาหารสุนัขจรจัด เธอช่วยคนแก่และขณะที่เธอกำลังวาดรูปอย่างขมักเขม้น คลิปวิดีโอเหล่านั้นถูกถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือและอัปโหลดคลิปลงในโซเชียลมีเดียซึ่งมีการกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง ชาวเน็ตถล่มคอมเมนต์ว่ากู้ซีเฉียวเหมาะจะเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ดีเมื่อเทียบกับกู้ซีจินที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างผิดๆ พวกเขาเอ็นเอียงไปทางกู้ซีเฉียวมากกว่าถึงขนาดที่มีคนเรียกเธอว่าเป็นนางฟ้า ในขณะเดียวกันอดีตของกู้ซีจินก็ถูกนำมาเปิดเผยและหนึ่งในนั้นเป็นภาพที่เสื้อผ้าของเธอขาดหลุดลุ่ย แม้จงหยงซือไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอย่างไรแต่เขาก็สำนึกผิดแล้ว กู้ซีเฉียวเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดยแท้เธอไม่ใช่คนขโมยภาพ เธอฝีมือดีถึงขนาดที่ฝีมือของกู้ซีจินเทียบไม่ได้แม้แต่หนึ่งในสิบ เขาจำต้องเชื่อว่ากู้ซีจินเป็นคนขโมยสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกรับไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นคือ คนอย่างกู้ซีจินคนที่ดีเลิศอย่างกู้ซีจินจะทำเรื่องเช่นนั้นจริงๆหรือ ใจหนึ่งยังดื้อดึงไม่ยอมเชื่อทว่าอีกใจจำต้องยอมรับความจริงความทุกข์ทรมานในใจส่งกระทบโดยตรงต่อการสอบ เป็นเหตุให้เช้านี้เขาถูกครูประจำชั้นเรียกไปพบความวาวุ่นทำให้ชายหนุ่มตัดสินใจถือกระดานวาดรูปเดินไปที่ห้องศิลปะ แต่ไม่คิดว่าลงบันไดมาจะบังเอิญเจอกู้ซีเฉียวและอูหงเหวิน เขารู้สึกละอายใจต่อสิ่งที่ทำ เขาทำให้กู้ซีเฉียวต้องอับอาย เขาทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรกัน